Welcome BACK to Channel 2026 Toyota Hilux ถือว่าเป็นรถกระบะในตำนานของคนไทย ที่อยู่คู่ถนนเมืองไทย มายาวนานหลายสิบปีไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวสวน หรือแม้แต่คนเมืองที่ต้องการรถกระบะไว้ใช้งาน Hilux ก็มักเป็นคำตอบอันดับต้นๆเสมอ เพราะความทนทานความคุ้มค่า และความอึดที่พิสูจน์มาแล้ว ในทุกสภาพถนนปี 2026 นี้ Toyota ได้เปิดตัว Hilux โฉมใหม่ล่าสุดที่เรียกได้ว่าปรับเปลี่ยน ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะให้ทันสมัยกว่าที่เคยแต่ยังคง DNA ความแข็งแกร่งไว้ครบถ้วน ตั้งแต่แรกเห็นบอกเลยว่ารถกระบะคันนี้สะดุดตาทันที ด้วยดีไซน์ ด้านหน้าที่ปรับใหม่ หมดกระจังหน้าขนาดใหญ่โฉบเฉี่ยวเสริม ด้วยไฟหน้าเลดทรงเพรียวที่ให้ความรู้สึกดุดันสปอร์ตและหรูหราไปพร้อมกันตัวถังถูกออกแบบ ให้มีเส้นสายที่คมชัด และทันสมัยมากขึ้นบ่งบอกถึงความบึกบึนแต่ก็ยังดูลงตัวบนท้องถนนเมืองใหญ่ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาดใหญ่เพิ่มความแข็งแรง และพรีเมียมในเวลาเดียวกัน ถ้ามองไปรอบคัน Hilux 2026 แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจ ในรายละเอียดของโตโยต้าอย่างชัดเจนกระบะท้ายถูกออกแบบให้ใหญ่ขึ้นลึกขึ้น สามารถบรรทุกของหนักได้สะดวกขึ้น แถมยังมาพร้อมระบบช่วยผ่อนแรงที่ฝาท้ายทำให้เปิดหรือปิดง่ายขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเชิงพาณิชย์ หรืองานครอบครัวก็สะดวกสบายมากขึ้น อีกทั้งยังมีเวอร์ชั่นตกแต่งพิเศษ ให้เลือกสำหรับคนที่ชอบสไตล์ลุยๆหรือสปอร์ตหรู เมื่อเปิดประตูเข้าไปนั่งข้างในสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความต่างจาก Hilux รุ่นก่อนๆอย่างชัดเจน เพราะห้องโดยสารถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น โตโยต้าตั้งใจให้ Hilux เป็นทั้งรถทำงาน และรถครอบครัวในคันเดียวกัน จึงจัดเต็มเรื่องความสะดวกสบาย และความหรูหราคอนโซลหน้าใหม่หมด ใช้วัสดุที่ดูพรีเมียมกว่าเดิม พร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ลอยตัวที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงให้เสียงคมชัดเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้ นั่งสบายขึ้นทั้งคนขับและผู้โดยสารด้านหลังเหมาะทั้งการขับทางไกลและ การเดินทางในเมือง ในด้านเทคโนโลยีโตโยต้าไม่ได้ลืมใส่ระบบความปลอดภัย และฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่จำเป็นสำหรับคนไทย Hilux 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ที่มีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ตามรถคันหน้า และระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนนอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานยนต์ซึ่งเหมาะกับสภาพการจราจรของไทยมากๆ เรียกได้ว่าเพิ่มความมั่นใจทั้งในเมืองและนอกเมือง มาถึงเรื่องหัวใจหลักของรถกระบะนั่นคือสมรรถนะเครื่องยนต์ Toyota Hilux 2026 มีให้เลือกหลายรูปแบบทั้งเครื่องดีเซลที่ขึ้นชื่อเรื่องแรงบิด และความทนทาน และที่น่าจับตามองคือการมาของเทคโนโลยีไฮบริดที่โตโยต้าเริ่มนำมาใช้กับรถกระบะเพื่อตอบโจทย์ทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ ช่วยให้ขับขี่ในเมืองประหยัดเชื้อเพลิงได้มากขึ้น แต่ยังมีแรงดึงมหาศาลเมื่อบรรทุกของหนักหรือวิ่งบนทางชัน สำหรับช่วงล่างโตโยต้าได้ปรับปรุงใหม่หมด ให้ทั้งความนุ่มนวลเวลาขับบนถนนปกติ และความแข็งแกร่งเวลาลุยถนนลูกรัง หรือเส้นทางทุรกันดารคนที่เคยใช้ Hilux อยู่แล้ว จะรู้เลยว่ารถคันนี้ขับสนุก และมั่นใจขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัดพวงมาลัยไฟฟ้าถูกปรับให้เบาขึ้นเวลาเลี้ยวในเมืองแต่ยังคงมั่นคงเวลาใช้ความเร็วสูงถือว่าเป็นการผสมผสานความสบายและความแข็งแกร่งที่ลงตัว ในด้านราคานั้นโตโยต้ายังไม่เปิดเผยตัวเลขที่แน่นอน แต่คาดว่าจะอยู่ในระดับใกล้เคียงกับรุ่นปัจจุบัน โดยอาจมีการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยตามเทคโนโล